ทำไมต้องมาขึ้นทะเบียนเกษตรกร การขึ้นทะเบียนเกษตรกรเป็นไปตามคณะกรรมการนโยบายและแผนการพัฒนาการเกษตรและสหกรณ์ว่าด้วยการขึ้นทะเบียนเกษตรกรโดยวัตถุประสงค์ของการขึ้นทะเบียนเกษตรกรก็เพื่อจัดทำข้อมูลการเกษตรให้ถูกต้องตรงตามความเป็นจริงและเป็นข้อมูลเอกภาพให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ใช้ประโยชน์ร่วมกัน ข้อมูลที่ได้จะนำไปใช้ประโยชน์ในการวางแผนพัฒนาการเกษตรกำหนดนโยบายการจัดการด้านการผลิตการตลาดการส่งเสริมสนับสนุนและให้ความช่วยเหลือเกษตรกรได้อย่างมีประสิทธิภาพและตรงตามเป้าหมายและเพื่อนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ในการจำแนกเกษตรกรเป็นกลุ่มเป้าหมายในการดำเนินโครงการหรือมาตรการต่างๆได้อย่างชัดเจนและที่สำคัญอีกประการหนึ่งสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้แล้วจะได้รับความสะดวกในการใช้สิทธิ์ขอรับการสนับสนุนช่วยเหลือหรือรับบริการต่างๆจากภาครัฐเช่นกรณีการขอรับการช่วยเหลือเมื่อประสบภัยพิบัติต่างๆซึ่งสำนักงานเกษตรจังหวัดพิจิตรจึงขอให้เกษตรกรมีการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบันโดยเพาะปลูกแล้ว สิบห้า วันให้แจ้งขึ้นทะเบียนเกษตรกรหากเป็นไม้ผลและไม้ยืนต้นแจ้งปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรข้อมูลทุกปี พี่น้องเกษตรกรได้เห็นความสำคัญของการขึ้นทะเบียนเกษตรกรกันแล้วนะคะคราวนี้มาเตรียมเอกสารกันเอกสารที่ต้องเตรียมมีทะเบียนบ้านและบัตรประชาชนหลักฐานการถือครองที่ดิน สำหรับทางเลือกในการขึ้นทะเบียนเกษตรกรและการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรมีดังนี้ หนึ่ง แจ้งกับเจ้าหน้าที่โดยตรงณสถานที่รับขึ้นและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรณสำนักงานเกษตรอำเภอหรือจุดนัดหมาย ข้อที่สองสำหรับเกษตรกรรายเดิมแปลงเดิมเกษตรกรสามารถดำเนินการด้วยตนเองผ่านแอปพลิเคชัน FarmBook และสำหรับเกษตรกรรายใหม่แปลงใหม่สามารถเข้าไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ฟาร์มเมอร์ ดอท ดี โอ เอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือ e-form ข้อที่สามผ่านผู้นำชุมชนหรือตัวแทนอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านหรืออกม โดยจะทำการตรวจสอบโดยใช้แอปพลิเคชัน Link เป็นแอปพลิเคชันสำหรับช่วยการจัดการบริหารทำงานร่วมกันโดยมีข้อมูลแผนที่เป็นพื้นที่ซึ่งภายในจะประกอบไปด้วยฟังก์ชันต่างๆที่ช่วยเหลือด้านการทำงานเชิงพื้นที่เช่นการวัดที่สร้างแปลงคำนวณหาปริมาตรดินความสูงพื้นที่วัดจากระดับน้ำทะเล แก้ไขข้อมูลภูมิศาสตร์เก็บข้อมูลพื้นที่ โดยเป้าหมายของลิงคือการนำเทคโนโลยีสารสนเทศภูมิศาสตร์ ไปสู่การใช้ได้ในระดับประชาชนด้วยระบบง่ายๆ เพื่อทำให้เกษตรกรและผู้ให้คำปรึกษาด้านการเกษตร สามารถใช้ประโยชน์จากข้อมูลที่ดิน อาทิเช่น ข้อมูลดิน น้ำ สุขภาพพืช และปัจจัยต่างๆ มาสร้างตารางเก็บเกี่ยว เพื่อดึงศักยภาพสูงสุดของผลผลิตได้ทั้งด้านราคาคุณภาพ และสร้างระบบ smart farming ที่ทุกคนทำงานร่วมกันได้ ทั้งนี้เกษตรกรที่สนใจ อยากจะสอบถามข้อมูลด้านการขึ้นทะเบียนเกษตรกร และปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร เกษตรกรสามารถสอบถามได้ที่ สำนักงานเกษตรอำเภอใกล้บ้าน หรือที่ เฟซบุ๊ก สำนักงานเกษตรจังหวัดพิจิตร